เห็นทีลี้พลพญามหาเทพปะทะทัพพระเจ้าแปลแล้วกำมัง
คงเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ
ดี เมื่อวันก่อนตีค่ายทัพหลวง วันนี้ตีค่ายพระเจ้าแปล วันพรุ่งกูจักตีค่ายพระเจ้าตองอู ตีให้มันครบทั้งสี่ทิศ ให้มันรับทัพไม่ถูกเลย
แต่ลี้พลของกรุงศรีอยุธยานะ ยังได้แต่เตรียมป้องกันพระนครอยู่ภายใน
เอาแต่ตั้งรับ จักรู้กำลังศึกได้อย่างไร ท่านไปช่วยพญามหาเทพเถิด
และพระองค์เล่า
ข้าจักรอปืนใหญ่ แล้วจักรีบตามไปสมทบ วันนี้เราต้องชนะ ต้องตีค่ายมันให้แตกพ่ายให้จงได้
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไป ข้าศรีเสาวราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวในพระโกศ พวกเจ้าไม่รู้หรือ เหตุใดจึงเข้ามาข้าด้วยกิริยาเยี่ยงนี้ หรือมีผู้ใดใช้พวกเจ้ามา
ข้าเอง นั่งลง กูบอกให้นั่งลง
มีการอันใดกับข้า หารู้จักที่ต่ำที่สูงไหม
ไม่รู้ดอกว่าผู้ใดต่ำผู้ใดสูง รู้แต่เพียงว่า เฮลานี้มีพระบรมราชโองการในพระศรีสาวราช เข้าเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
ข้ากำลังนำลี้พลออกปล้นค่ายพวกหงสาเจ้าก็เห็น
ถ้าแม้ขัดพระบรมราชโองการ ข้าจะสั่งให้ทหารยิงปืนไฟใส่พระองค์บัดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย หยุด เข้าเฝ้าด้วยท่าเยี่ยงนี้ เห็นทีจากมิสมควรไม่
เพิ่งรู้หรืออย่างไร เหตุใดเจ้ากล้าคุมตัวข้าเยี่ยงนักโทษ ทั้งที่ตามศักดิ์ ข้าก็เป็นพระน้องเธอของพระเจ้าอยู่หัว เจ้าน่าจะรู้คิดบ้าง
พระน้องเธอเหรอ <laughs> จะให้ข้าพุทธเจ้าเนี่ยกราบลงแทบบาทด้วยหรือไม่ล่ะ ไม่รู้เลยหรืออย่างไรว่าเพลานี้พระองค์เนี่ยตกเป็นนักโทษแล้ว
นักโทษ ข้ามีความผิดอันใด
ขบฏศึก นำลี้พลออกไปสู้รบโดยไม่ได้รับพระราชานุญาต
ไอ้คนขี้ชอบ คนเยี่ยงกูเนี่ยหรือเป็นขบฏศึก แม้นมึงจะไม่ได้ขายแผ่นดินแต่การกระทำของมึงเป็นเสียยิ่งกว่าคนขายแผ่นดินซะอีก บ้านเมืองกำลังจะเสียทีแก่ศัตรู ใหญ่จึงมุดหัวอยู่แต่ในพระนคร แม้มึงหาผ้านุ่งคลุมหัวไม่ได้บอกกู กูจะหาให้
เฮ้ย มึงไม่เอาคือข้ามาใส่ไอ้นักโทษผู้นี้ แล้ว มันเป็นขบฏศึก แล้วเอาไปตำหนักพระเจ้าอยู่หัวบัดเดี๋ยวนี้
อย่าแตะต้องตัวกู
ผู้ใดไม่ทำตามคำสั่งกู กูจะตัดหัวแกชั่วโคตรแล้วไป
อ้าวเป็นความจริงหรือองค์ขาว
จริงพระเจ้าค่ะ ลูกกับแม้นแอบดูอยู่พระเจ้าค่ะ
น่าสงสารพระศรีสวราชนะเพคะ
จักทำอย่างไรดีเพคะ บ้านเมืองจักไปกันใหญ่แล้วนะเพคะ จักเสด็จไปที่ใดเพคะ
ถึงก็ต้องคือคาเลยหรือพญาราม
พระศรีสาวราชเนี่ยมิยอมเข้าเฝ้าพระองค์แต่โดยดี ข้าพุทธเจ้าตั้งใจไว้ว่าจักทรงไว้พระเกียรติ ด้วยว่าเป็นพระน้องเธอของพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าหานับมันไม่
แต่พระศรีสาวราชทรงขัดขืนพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าก็เลยต้องทำตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยขบถศึกพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วพญาราม จงตั้งมั่นอยู่ในสุจริตยุติธรรม ใครทำผิดก็ว่าไปตามผิดหาควรละเว้นไม่
เอาเถิด กูตาย ก็หาเสียดายชีวิตไม่ แต่ช่วยบอกให้กูแจ้งแก่ใจหน่อยเถิด ว่ากูมีความผิดอันใด หากผิดเนื่องด้วยพารีพลออกไปสกัดทัพข้าศึก กูก็เห็นว่าหาควรยุติธรรมไม่ หรือว่าจะรอให้พวกมันมาถึงหัวนอนเสียก่อน แล้วค่อยจับดาบจับปืนต่อสู้พวกมัน
ออกยาราม เจ้าคงมิใคร่ได้ยินใครด่าว่าเจ้าอยู่หัวของเจ้าเยี่ยงนี้ใช่หรือไม่
พระพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อทำผิดตามพระอัยการ เป็นขบถศึก เจ้าจะช้าอยู่ใยเล่า เอามันผู้นั้นไปล้างเสียณวัดโคกพระยา บัดเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ
กรุงศรีอยุธยาจะแตกก็เพราะมึง และพระเจ้าอยู่หัวที่ไม่ได้ทรงตั้งมั่นอยู่ในพระองค์เอง หลงเชื่อคำทูลยุยงของไอ้ขุนนางที่มักใหญ่ไฟสูง
ถอย กูบอกว่าให้เอามันไปล้างเสีย ไอ้ ปล่อยกูไปแล้วปล่อยปล่อย ใครบอกให้เจ้าออกมาจากตำหนัก เหตุใดจึงไม่ฟังคำบัญชาข้า
สมเด็จพี่เพคะช้าก่อนเถิด ข้าเห็นว่าพระศรีสวราชไม่ใช่อื่นไกล หากไม่เห็นกับข้า ก็ทรงเห็นแก่ดวงพระวิญญาณของทูลกระหม่อมพ่อเถิด
แล้วมันการอันใดของเจ้า
หน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ หากคิดแต่จะล้างชีวิตกันจนสิ้น จะหาผู้ใดออกสู้รบกับข้าศึกเล่าเพคะ
เจ้าไม่ดีใจดอกหรือ หากไม่มีผู้ใดมารบกับหงสา หงสาได้ชัยชนะ หัวเจ้าก็จะเป็นที่รักของพระเจ้ากรุงหงสาวดีเยี่ยงนี้แล้ว เจ้าไม่ดีใจดอกหรือ
สมเด็จพี่ อย่าหมิ่นแคลนหัวใจข้า สมเด็จแม่เคยสอนเราว่าไว้อย่างไร สมเด็จพี่ทรงลืมไปแล้วหรือเพคะ ถ้าเรามีรักกัน ก็อย่าหมายให้ศัตรูมารัก ข้าจำไม่รู้ลืม
เหตุใดเจ้าจึงไม่เตือนใจผัวเจ้าบ้างเล่า
ถ้าพระสวามีของข้าผิด ข้าก็ขอน้อมรับ วันใดที่สมเด็จพี่กุมตัวพระสวามีของข้าได้ พระอาญาเป็นของสมเด็จพี่เพคะ จะทรงใช้พระราชอำนาจทำอย่างไรก็ย่อมได้แต่กับผู้บริสุทธิ์เยี่ยงพระศรีสวราช สมเด็จพี่ หาควรกระทำเยี่ยงนี้ไหมในภายภาคหน้า ผู้คนจะติฉินได้นะเพคะ
หาใช่การอันใดของเจ้า รู้ไว้ด้วยเถิดว่า แม้ชีวิตเจ้ากับลูก ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะอยู่รอดหรือไม่ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา มิควรมาสอนข้า หัดเจียมตัวเอาไว้เสียบ้าง
กลับตำหนักเถิดสมเด็จแม่
ข้าใครควักลูกตาเจ้านัก พ่อเจ้าสอนมากันนั้นหรือ
ไม่ได้เพคะ หม่อมฉันยังเยาว์นักไม่รู้ควรหรือไม่ควร ต้องขอพระราชทานอภัยด้วยเถิดเพคะ แต่สมเด็จลุงทรงเป็นผู้ใหญ่แล้ว เหตุใดไม่ตั้งมั่นอยู่ในความยุติธรรมเล่าเพคะ
ออกไปให้พ้นหน้าข้าบัดเดี๋ยวนี้ เอามันไปประหารก่อนตะวันตกดิน เอาใบตองรอง ข้ามิใคร่ให้เลือดมันต้องแผ่นดินกู ไปแล้ว ไอ้ไปไอ้เจ้ากู
อย่านะ
ดูแลแม่เจ้าให้ดีด้วย
จัน
เพคะ
ส่งข่าวนี้ ให้พระสนมรัตนมณีเนตรกับแก้วฟ้าให้รู้ด้วย
เพคะ
เป็นความจริงหรือ พระศรีสวราชต้องอาญาขบฏศึก ถูกประหารชีวิตเนี่ย
เพคะเพลานี้ออกยารามนรงค์นำตัวพระศรีสวราชใส่ขือคา และนำไปที่วัดโคกพญาแล้วเพคะ
เป็นไปได้อย่างไรกัน พี่น้องกันแท้ๆ
ไปแก้วฟ้า
เพคะสมเด็จแม่
สมเด็จแม่เพคะ หากทรงร้องไห้เช่นนี้ ลูกว่า เราไปที่วัดโคกพญากันเถิดนะเพคะ
คงไม่เป็นการอันควรดอก สมเด็จลงจากพิโรธหนักกว่านี้ พวกเราจะลำบาก
นั่นสิพระพี่นาง เพลานี้ข้ากับแมนจะไปที่ใดในเขตพระราชฐานก็ย่อมได้ ยังได้เอาข่าวศึก มากราบทูลสมเด็จแม่ได้ทุกวัน
ว่าอย่างไรจัน
เพลานี้พระสนมรัตนมณีเนตรกับพระแก้วฟ้าราชธิดาเสด็จไปที่วัดโคกพญาแล้วเพคะ
ตอบแทนพื้นดินที่
ช้าก่อน
วางข้าลงบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ พระศรีสวราช ยายจึงต้องอาญาเช่นนี้
นี่เป็นรับสั่งของผู้ใด
เป็นรับสั่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ใดก็หาขัดได้ไหม
หาขัดได้ไหม ทรงวินิจฉัยดีแล้วหรืออย่างไร เวรกรรมอันใดเนาะ บ้านเมืองถึงต้องระส่ำระสาย เหตุใดจึงต้องฆ่าแกงกัน
สมเด็จแม่ อย่าทรงคิดมากเลยเพคะ ผู้ใดทำกรรมเอาไว้ ย่อมได้รับผลกรรมนั้นตอบแทน
เพชฌฆาต เร่งฟันสักทีดิวะ
ช้าก่อน ข้าใคร่รู้นัก แม้ต้องพระอาญาเยี่ยงนี้ แต่อย่าลืมสิออกยารามนรงค์ พระศรีสวราช เป็นพระโอรส ของพระเจ้าอยู่หัวในพระโกศ แม้นต้องอาญาประหาร ก็จะต้องทำให้เหมาะสมกับพระยศ
มิได้มีคำสั่งที่ใช้ท่อนจันทร์ ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะขัดพระราชบัญชาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรอก เพชฌฆาต เจ้าฟันนาทีดิวะ
เป็นเพราะสมเด็จพี่มหิน ทรงเชื่อออกยารามนรงค์เป็นแน่แท้ ช่างประหลาดนัก นำรีพลออกต่อตีกับข้าศึก แต่กลับถูกต้องอาญาเกินกบฏศึกซะเอง ต่อไปจะหาใครหาญกล้าออกไปต่อสู้กับข้าศึกเล่า ลูกจะทำอันใด
ลูกจะไปที่พระตำหนักของพระศรีสวราชเจ้าค่ะ
จะไปด้วยเหตุใด
นำความไปบอกพระยามหาเทพให้รู้
ไปเถิด แต่ลูกต้องระวังตัวด้วยนะองค์ขาว
หม่อมฉันขอตามไปด้วยไหมคะ
พระศรีสวราชเรา ไปทูลท่านเถิดว่าพวกเราชำนะศึกแล้ว ไม่อยู่หรืออย่างไรเล่า
เสด็จไปพร้อมกับท่านออกญาไม่ใช่หรือเจ้าคะ
หาได้ไปไม่
ท่านไปช่วยพญามหาเทพเถิด
แล้วพระองค์เล่า
ข้าจักรอปืนใหญ่ แล้วจักรีบตามไปสมทบ วันนี้เราต้องชนะ
ใช่ รับสั่งว่าจะรอปืนใหญ่ ข้าก็มิเห็นเสด็จไป จึงต้องทำศึกกันเอง พระโอรส
พระศรีสวราชสวรรคตแล้ว
เป็นไปได้อย่างไรกัน
ต้องอาญาขบฏศึก นำทัพออกรบกับข้าศึกโดยไม่ได้ขอพระราชานุญาต โปรดเกล้าให้ออกยาราม นำตัวไปประหารชีวิตที่วัดโคกพระยา วันนี้
ข้าจักไปดูให้เห็นกับตา
ทำคุณให้กับแผ่นดิน กลับต้องอาญาขบฏศึก <laughs> แล้วอย่างนี้จะมีผู้ใดหาญกล้าไปทำศึกให้เรา พระพุทธเจ้าค่ะ
ตอบแทนพื้นดินที่ยิ่งใหญ่ มอบ